หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้กับประชาชนและกลุ่มที่มีความเห็นต่างทางการเมืองค่ะ เริ่มกันที่จังหวัด พิจิตรก่อนนะคะ นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยพลตรีสวัยพลการ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์นำประชาชนทั้ง เจ็ด ตำบลในอำเภอตะพานหินและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมกิจกรรมสร้างความปรองดองและสมานฉันท์คืนความสุขให้กับคนไทย ด้วยการรำวงย้อนยุคสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้กับประชาชน ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาทหารชุดมวลชนสัมพันธ์กองพลพัฒนาที่สองค่ายสุรนารีกว่า ยี่สิบ นาย ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชน ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านจานตำรา ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย เพื่อให้ทราบถึงการทำงานคืนความสุขให้ประชาชน ตามนโยบายคสช.ที่มุ่งเน้นสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานที่จังหวัดศรีสะเกษนายประทีปกิรติเรขาผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกับกองบังคับการกองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมสมณฉันท์ปรองดองพวกเราชาวศรีสะเกษด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันเพื่อสร้างความสมณฉันท์และปรองดองในกลุ่มข้าราชการและกลุ่มที่มีความเห็นต่างทางการเมือง